เด้อพี่น้อง
จ้า
คนสร้างก็ได้
ก็ใส่หมวก
ไปบัดนี้สิพากันไปใช้แม่ลูก
ไปซื้อหมักแตงให้แม่กินจ้า
ซึ
แม่คอยอยากกินหมักแตง
บ่
แตงซุป
ไปเนาะ
เออไปเอาหนวด
สาวน้อยพาไป สาวน้อยกับสาวหมวยเพิ่นพาไป
จ้า
ไปนำกัน ข่อยก็ไปข่อยเป็นตากล้องให้อีแม่เด้อมาถ่ายกล้องให้เพิ่นขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าถ่ายกล้องให้แม่แน่
จ้าจ้า
ก็เลยจัดไป พุ่นอยู่หันสาวน้อย สบายดีสบายดี ไป ไปซื้อหมักแตงอยู่กลางโพสีบ่ หมักแตงอยู่ไส อยู่บ้านกลางโพสี ไปไปไป เอองามขนาดนะสาวข่อยนี่งามงาม สาวน้อยข่อยก็งามงามนะสาวน้อยข่อย ไป
ไป ดูกาแฟ
สาวน้อยพาไป
โอ้ โอ้เด้อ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 อุ้ม
ไปบัดนี้
อืม
เพื่อนเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดหลังคาก็เฮ็ดครัวเนาะอือคักอะลีเนาะ
ลูกหลายคนก็ต้องแนวนี้แหละลูกหลายคน
คักอะลีเบิ่งถ่าย ถ่ายเบิ่งสร้างทางนี้ก็เด้อ เบิ่งเฮือนสาวน้อยบัดนี้ อ้าที่โต เบิ่งพ่อใหญ่วันพ่อเฒ่าวัน เพิ่น สบายดี อืม สบายดีพี่น้อง สิเฮ็ดหยังน่ะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าวัน
โอ้ยเจ็ดมอง
เฮือนครัวเอ้ยดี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 แม่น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  ดีดี สิพากันไปซื้อหมักแตงเบิกรถซะหน่อย สิไปซื้อหมักแตง
โอ้อยู่กับผู้ที่นี่
โดยโดย อืม สอนนักเขตรถซะหน่อยนะงามแท้ๆพี่น้อง
มาแม่มาลูกมา
ถ่ารถพี่น้อง บ่ได้ถ่ารถโดยสารเด้อจ้าถ่ารถสาวหมวยผุนรถ
เลื่อนรถเมล์มาเลยครับแม่
รถโก้เรา
รถเมล์มาเลยหลับแม่นะ
โอ้จอดเลยแหละ
ดูดูดู
พาขึ้นรถสาวหมวย
หูแม่เลยเนาะแต่ยัง
ปากเซหู้แล้ว
หูแม่เลยจะแค่
บายบายก็หู้แล้วแม่
หูเขาบอก
บ๊ายบายลูก
บายบายก็ยกมือบายบาย
แล้ว บายลูกบายบาย บาย
บ๊ายบาย
บายบาย
ล่อหล่อได้มื้อนี้ป้าคือหล่อแท้ดิ
คนมันหล่อที่สิเฮ็ดแนวใด
อะหล่อจังเลยก็หล่อจังเลยเว้ยเพิ่นน่ะรับตาสั่งกับเฮา
เราจะ
คนมันหล่อที่สิเฮ็ดแนวใด
อีกเว้ย คือรับตาสั่งจะประมน
เราจะเฮ็ดจะได้เฮ็ดเต้ยใจ
เอ้ยเฮารถแพงเอ้อเอิ้นชะหมวย นั่นน่ะรถเราโก้ปานห่านเออได้ขี่
โกปันนะ
ได้ขี่รถงามแล้วข่อยเนี่ย อืม
ครับ
ข่อยนี่สิมีวาสนาได้ขี่รถงามคือเขาบ่น้อ
เก่งได้ทำไร น้องใจครับไป
สาวน้อยก็รถงามงามรถสาวน้อยก็งามโพดงามโพงามอีเลียหล่อพี่น้องเอ้ยรถปักงามๆนึง
แม่นเบ้อเลยเนาะ
บ่ได้เวอร์งามอีหลีแต่ข่อยยังบ่มีปัญญาซื้อเออ ข่อยยังบ่มีปัญญาในนางป้ายแดงข่อยก็ขี่รถเก่าๆกระบะข่อยหั่นแหละ
ข่อยก็บ่มีปัญญ
อดเอาบัด
ก่อนเสียงดัง
อดเอาบักเคือก็ถือลอตเตอรี่ข่อยสิซื้อให้คนละคันคนละคัน้
โอ ยให้นางมุนถึงสามใบสี่ใบเลย
ถ้าข่อยถือลอตเตอรี่ตี
ปั๊บปั๊บ
สาวน้อยจะโปะรถเจ้าเลย
เออเออเออโอ
บ่ต้องมีหนี้
ยเนาะ
ไปขึ้นขึ้น
สาธุครับ
คุณได้รถไปซื้อหมักแตงได้นี่พี่น้อง
แม่นเอาขึ้นขึ้นขึ้นข่อยกำลังถ่ายภาพงาม
เจ้านางข้างหน้ากันนางมวยเด้อ
ๆได้เลย
รถไปซื้อหมักแตงได้
อ้างามปันยังรถคือมักแตกเลย คนน่ะคนขับกับบักงามๆพี่น้องเอ้ยพุ่น มีบุญวาสนา เอ้าพี่น้อง
คอยใหม่อะไรงามบ่
พอแล้วจังเหลือง
งามบ่เลย
เห็ดหลักเด้อ
งามงาม
เออโอ้ย เสือกว่าอย่างดีอยู่
คนขับรถนะนะงามงาม
มาอยู่ โอ้ยเพลงดี อีหลาคนงามนะสาว
บ่แม่นอยากได้เงินมานี่ยอกแบบนี้
โอ้ยแพงเด้บ่มีเวียกกันย่องกันเบิดมือ
งามแท้ๆงามแท้ๆชะมวยอ่ะพี่น้องเอ้ยโพดละ
ซุมบ่มีเวียก
เอาคนน่ะ
นั่งทั้งหลังก็เย็นเด้อพี่น้องเด้อแอร์รถ
เย็นรถใหม่เนาะ
เออ
เย็นเนาะข่อยว่าเนาะเก่าเก่าไม่เก่าอันน่ะเก่าเขาใหม่เฮา
เออรถ รถลาว เย็นแล้วนี่คืออยู่ไร
อืม
รถข่อยนะมันบ่อยากเย็นทางหลังนะบอกผมซื้อ
แม่น
ฮ้อนอีหลี
ฮอด
ของข่อยก็อยากฮ้อนเนาะของข่อยก็
ไร
ฮะ
เก่า
ฮอดบ่ของเจ้ากะ
อันเย็นทางข้างหน้าของข่อยก็ได้อืม
เออ
พนังข้างหน้าถ้าข้างหลังก็บ่หมายถึงว่าฮ้อนก็ดอกกระเดี้ยอยู่ได้อยู่
บ่แม่นน้ำยาแอร์สิเบิดบ่บ่ได้เติม
อืมพากระเติม
โอ้รถข่อยมันบ่เย็นทางหลังก็ว่าผมซื้อรถทางหน้าเลย
เติมมาสองพัน ทางไปก็ได้
น้ำดีใจ ไผแน่ซะ
อะไร
เมื่อวานนี่ตอนน่ะสาวมาหานามนเจ้าเจ้าออกไปใส่กับอันยายหมอนน่ะกับอันน่ะเอื้อหมอน
ไว้ว่าไผแน่ มา
ข่อยเมื่อ
น่ะ กลับมา เออ
เมื่อเฮือนลาว
เครื่องของ
เจ้ายังบ่ได้ไปตอนนั้นหลักสามสิบห้า
แม่นแออัดจะได้ตาย
ไปมาแล้วอืมขี่รถจักรไปหาได
เออ
เออแมน
อืม
เมื่อเฮือนเมื่อเฮือน
อืม
เมื่อกับเขาเมื่อส่งคนในเฮือน
เออ
อะไร
เออก็เลยเอิ้นกิ้วกิ้วจะอยู่
นางมนต์ก็เฮียนขับรถเก่งแล้วบ่
ข่อยนะ
เออ
อันบอ เขาบอบอครับได้ผู้สอนเขาให้ให้
โอ้ยอย่าไปให้ผัวสอนเด็ดขึ้นน่ะ
มาฮอดแล้วพี่น้องหมองเขาขายหมักแตงพี่น้องบ้านกลางโพสีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านกลางโพสีบางหมักแตงนะ ขายแคมทาง มาอึกก็มีพี่น้อง มาอึ หมักแตง มาเลือกเอาแม่หมักแตงมาอึมาอึนี่นะ หน่วยบ้ากไง
แต่อึแต่ ขายไม่ได้นะ ฮะ
น้องสาวรถนางมวย มันอึน้อยก็มันก็เนาะ
มักแตงซุก
เอามามามาหลาน
สาหน่อย
พออยากได้ก็มันชุกชุก
อันนี้มาอันนี้เออเออให้มันเลือกมันเอง
สุกกินได้นะ
ชุกถือว่าไปผ่าไปกินเลย
คน
อ๋อพี่
ชื่อเราจะบอกเออ
บริจื้อไร
<laughs> เอามาเล่นสวนเราเด้
อ่าบ่จื้ออะไรไร
ผู้ใด
แม่พอเสี่ยวเนาะอันนั้น เสี่ยวพอวันแม่เสี่ยวพอ
อืม มันอันนี้แซ่บเพราะ พี่น้องทางนั้นแล้วก็ทางนั้น
อร่อยครับ
อืม
บักอือมันเด้อมันแก้วบ่
ทงเท่าไรมันแก้ว
ทงละสิบห้าสองทงเศร้าห้าก็ได้
มันมันเป็นสีเหลืองบ่
แม่นสีไข่แซ่บได้
อ๋อ ซื้อมักซาลี่นำบ่
เพราะว่าทงละสิบ
มันเอาบ่มันบ่เอาบ่มัน
อันนี้เอา
มัน
เราเลย
แล้วกินแล้ว
ตับ
มันแซ่บ
มันแต่งมันทะลุทะลิ
แก่ๆนี่นะ
อันบ่ได้บ่นอันหน่วยอะไรอันคล้ายเป็นหน่วยเป็นละหน่วยอะไร
ฮ้อนแดดพี่น้องสี่โมงเขาแดดแดด รถสมวยละถาพี่น้อง แบะมันแบะ งามแท้ๆหมักแตง สองห้าน
บ่ได้เนาะหน่วยละหา
ฟังนักล้านสอมได้พี่น้อง ได้ละบ่ ได้ละก็พอแล้วซื้อสำนักแล้วซื้อหลายดอก
เอาไหน เก้าห้ากับเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้า มาอะไรนี่
เศร้าหาเบิดบ่น่ะสามถุงน่ะ
บ่บักอื้อสองหน่วยเก้าห้า
ได้หมักอึแล้วก็หมักแตงไปไว้ให้แม่หมอนกิน แล้วก็กับหมักซาลี่น้ำมนต์เนาะ
แม่น
เพิ่นก็น่าอยู่เทิงหลังคาเพิ่นเด้อจ้า น้องเมฆกับ แม่เฒ่าน้อยอันอุ้มเอาไว้ล่ะ
ผ่าน เอาหมักแตงมาส่งอีแม่ก่อน จะพากันไปธุระต่อพี่น้อง
แม่น้อยเราชวนไปเนาะ
แม่นแม่น
ตื่นแต่นอน ตื่นกี่นี่
คือหยังเถอะลูก
ตื่นกี่นี่เออได้หมักแตงได้หมักสลี
ค่อยแล้วซื้อให้ โอเค
กินหมักแตงสุกแม่อยากหมักแตงสุก
อีแม่เพิ่นจมอยากกินหมักแตงสุกก็เลย
อยากหมักแตงสุกพี่น้อง
ซ่องเอ้อน้องก็เลยพากันไปซื้อซะพี่น้อง
หายน้ำอ่อนกับน้องมนต์ไปซื้อหมักแตงไปสู่กินอันนี้ฮะกระตื่นแต่นอนได้ในหัวแม่น้อยนี่
เออ เพิ่นเอาร้านดีขนาดเด้อนี่เด้อเพิ่นเผาร้านเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องแม่มอนคนใจสู่เด้อจ้า
อ้าวคลิปนี้กันแม่มอนขอลาคือกันได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้ส่องแม่มอนคนใจสูเด้อพี่น้องเด้อบาย